เผยภาพเบิร์ดแฟนแตงโมไปรับรถเตรียมกลับไปขายน้ำส้ม ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจเมื่อก่อนหน้านี้นะครับทางด้านแอนนาทีวีพูเนี่ยก็ออกมาเผยว่าเบิร์ดแฟนแตงโมนะครับทำเสื้อออกมาขาย หนึ่งพัน ตัว ซึ่งเป็นเสื้อที่ช่วยกันทำและออกแบบกันระหว่างแตงโมนี้กับเบิร์ดนั่นเองนะซึ่งแตงโมนะครับก็ยังชอบแบบเสื้อนี้มากๆอีกด้วยนะครับและล่าสุดนะครับเมื่อมีผู้ใช้รายหนึ่ง TikTok ได้โพสต์ภาพรูปของเบิร์ดนะครับพร้อมกับข้อความว่าพี่เบิร์ดมารับรถไปขายน้ำส้ม ฝาก support ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่ทราบข่าวนะครับก็มาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลย เอาเป็นว่านะครับใครที่ผ่านไปเจอเบิร์ดแถวเมเจอร์รัชโยธินหรือทราบว่าเบิร์ดขายอยู่ตรงไหนนะครับแจ้งใต้คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อจะมีใครไปอุดหนุนเบิร์ดและเป็นกำลังใจให้กับเบิร์ดนะครับให้ก้าวข้ามต่อไปนะครับซึ่งเบิร์ดเคยบอกว่าจะกลับไปที่เดิมหลังจากเสร็จงานของแตงโม และก็ไม่ขอเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับแม้จะมีโอกาสหยิบยื่นมาจากพี่เอสุภชัยนั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง